สวัสดีครับและนี่คือรายการ What I Learned กับผมทอมจักริดยมพยอมรายการที่จะมาเจอทุกคนทุกวันทุกคืนนะครับคือรายการนี้นะครับอย่างที่ผมได้เคยบอกไปแล้วนะครับว่าจะมาสรุปครับว่าในแต่ละวันเนี่ยผมได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างดังนั้นบางวันครับผมเนี่ยยังกลับไม่ถึงบ้านแต่ว่าด้วยความที่การอัด podcast นี้นะครับเป็นภารกิจอย่างหนึ่งที่จะต้องทำทุกคืนนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมอยู่บ้านเพื่อนอยู่ ไมโครโฟนอะไรก็อาจจะไม่สะดวกนะครับดังนั้นเสียงเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับเพราะว่านี่ใช้โทรศัพท์อัดแบบง่ายๆนะครับก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับอ้าววันนี้นะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกับที่ได้ทำกันมาในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับก็จะมาเล่าครับว่าวันนี้เนี่ยผมเจออะไรบ้างนะครับอ้าวอย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือว่าวันนี้นะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ตื่นมาตามปกติแล้วผมก็ชอบเข้าไปใน Twitter นะครับคือผมเองเนี่ยก็เล่น Twitter แหละเล่นบ่อยเล่นเยอะนั่นนี่นู่นนะครับทุกคนก็สามารถมาติดตามกันได้นะครับ @jakkrittomtom นะครับมากด follow กันได้ตามสะดวกนะครับพอดีว่าวันนี้นะครับเจอทวีตหนึ่งนะครับที่มีคนรีทวีตกันแบบหูยเยอะมากเลยนะครับประมาณ 60,000 รีทวีตได้นะครับเขาบอกว่า ข้อความนะครับเขาบอกว่าอันนี้จริงที่สุดเลยเวลาเพื่อนไปสันหรือทำอะไรมาอย่าหาพูดว่าทำไมทำหน้าเก่าสวยหยุดก่อนคือคนทำเซนซิทีฟจริงขอเป็นประโยคให้กำลังใจก่อนสวยไม่สวยค่อยว่ากันหลังยุบ อ่ะอย่างข้อความนี้นะครับเอาจริงถ้าเราลองมาวิเคราะห์กันดูเนี่ยคือเขาก็บอกว่าเวลาเห็นเพื่อนหรือเห็นใครก็แล้วแต่นะครับไปทำศัลยกรรมมาเนี่ยนะครับคืออย่าไปทักว่าไม่สวยนะครับคือของแบบนี้เนี่ยนะครับทุกคนน่ะต่างต้องการกำลังใจกันทั้งนั้นนะครับอย่าไปพูดในเชิงบั่นทอนจิตใจกันนะครับแล้วในทวีตเนี่ยเขาบอกว่าคือพอหน้าเพิ่งไปทำมาเนี่ยคือแน่นอนว่ามันบวมอยู่แล้วมันก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรนะครับไว้ให้หน้ายุบเรียบร้อยก่อนค่อยมาบอกว่าสวยหรือไม่สวยเขาบอกแบบนี้ฮะแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ ยังไงดีล่ะคือเราก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับกับข้อความนี้ตรงที่เขาบอกว่าสวยไม่สวยค่อยว่ากันหลังยุบ คือผมเองรู้สึกว่าพอเห็นทวีตนี้ปั๊บแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ว่าจะก่อนยุบหรือหลังยุบหรือตอนไหนอ่ะก็ไม่ควรจะไปพูดในเชิงบั่นทอนจิตใจกันเก็ตป่ะว่าคนที่ไปทำศัลยกรรมอะครับการไปทุบหน้าทีนึงทำศัลยกรรมทีนึงอ่ะ ค่าใช้จ่ายไม่ได้ถูกเลยนะ คือค่าใช้จ่ายนี่ก็เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะบางหน้าเป็นล้านนะแล้วการที่เขาไปทำมานั่นแปลว่าเขาก็ต้องมั่นใจประมาณนึงแหละมั่นใจมากเลยว่าทำแบบเนี้ยแล้วจะดีขึ้นแล้วจะสวยขึ้นแล้วเขาจะพอใจขึ้นแต่ถ้าอยู่ๆครับนึกดูว่าอยู่ๆมีคนมาบอกว่าหน้าเดิมสวยกว่านี้อีกหน้าใหม่ทำมาไม่เห็นสวยเลยเฮ้ยอันนี้ผมรู้สึกว่ามันบั่นทอนกันเหลือเกิน นะครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปพูดในเชิงเนี้ยว่า ของเดิมดีกว่าลองนึกดูว่าการที่คนคนหนึ่งอะครับไปทำศัลยกรรมมานั่นแปลว่าหน้าเขาต้องเปลี่ยนไปนะหน้าเขาต้องต่างไปจากเดิมนะแล้วแบบใหม่ที่ทำมาเขาต้องรู้สึกภูมิใจเขาต้องรู้สึกว่ามันดีกว่าแต่อยู่คุณไปบอกว่าของเดิมดีกว่าเฮ้ยเอาจริงคือพอบอกว่าของเดิมดีกว่าเงี้ยอะ ถ้าคนที่อ่อนไหวมากๆปั๊บอยากจะเปลี่ยนกลับไปหน้าเดิมอ่ะมันก็ยากนะคือพอทำหน้าใหม่แล้วเปลี่ยนไปทำหน้าเดิมโอ้โหผมว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับข้อความนี้เท่าไหร่นะครับที่บอกว่าสวยไม่สวยค่อยว่ากันหลังยุบคือจะตอนไหนอ่ะก็ไม่ควรจะอยู่ๆไปบอกเขาว่าหน้าเธอไม่สวยหน้าเดิมสวยกว่านี้อีกเฮ้ยอันนี้ผมว่าไม่โอเคให้กำลังใจกันบอกกันชมกันคือเรื่องความสวยความงามเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลแล้วแต่คนจะมองครับว่าแบบไหนสวยแบบไหนไม่สวยนั่นมันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าตัวซึ่งเป็นเจ้าของหน้าเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเลือกทำอ่ะมันคือสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสิ่งที่จะสร้างคุณค่าสร้างความภาคภูมิใจในชีวิตของแต่ละคนการที่ คนที่ไปทำหน้ามาแล้วอยู่มาถูกมาชี้หน้าบอกว่าหน้าเดิมสวยกว่านี้ไปทำมาใหม่ทำไมเฮ้ยอันนี้ผมว่าใจร้ายมากเลยนะการที่เราไปพูดแบบนี้คืออย่างผมเองเหมือนกัน ก่อนหน้านี้นะครับหลายคนก็จะคุ้นเคยว่าผมทำผมหมายถึงตัวผมเองเนี่ยนะครับทำผมทรง dreadlock ซึ่งพอทำ dreadlock เนี่ยนะครับมัน ก็ยอมรับแหละว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์หลายคนเห็นปั๊บหลายคนจำได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยอย่างผมเองเนี่ยพอทำ dreadlock ไปทำโอ้โหนานมากเลยนะผมทำน่าจะประมาณ 7-8 ปีมั้งแล้วทีเนี้ย มันก็เห็นชัดมากว่า มันค่อนข้างจะรั้งหนังศีรษะหัวเถิกมากเลยแล้วก็ผมบางด้วยนะครับมันรั้งแล้วมันก็เจ็บมันก็ดูแลยากประมาณนึงอะครับจนถึงช่วงนึงของชีวิตนะครับผมก็เลยตัดสินใจเอาออกนะครับตัดสินใจเอาออกไปเลยตัด dreadlock ทิ้งไปนะครับทั้งด้วยเรื่องสุขภาพของหนังศีรษะด้วยแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือผมก็รู้สึกว่าเมื่อเราทำงานในวงการบันเทิงไปเรื่อยๆๆๆเมื่อทำไปนานกว่านี้คือสักวันหนึ่งอ่ะเราก็ต้องเอา dreadlock ออกอยู่ดีด้วย เมื่อเราแก่ขึ้นนะมันก็ต้องเปลี่ยนแหละมันจะทำ dreadlock ไปตลอดไปมันก็ไม่ได้นะครับทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอาออกไปปั๊บแล้วก็คือมีคนไม่น้อยเลยนะเข้ามาทักผมเรื่องนี้ครับ ว่า ตัด dreadlock ออกไปแล้วเนี่ยเอกลักษณ์หายหมดเลยจำไม่ได้เลยเปลี่ยนผมไปแล้วเนี่ยใครจะไปจำได้ซึ่งแบบโอ้ เอาจริงอ่ะในใจมันก็รู้สึกแหละว่า ใจร้ายจังอ่ะ <laughs> เก็ตป่ะคือ ด้วยความที่ว่าเราเองอ่ะก็ทำงานตรงนี้ด้วยนะครับหมายถึงว่าทำงานก็ มันก็พูดได้เต็มปากไหมมันก็พูดได้ไหมว่าเราก็ทำงานในวงการบันเทิงแหละเพราะว่าเราก็มีงานแสดงมีงานพิธีกรคือการที่คนทำงานตรงนี้อย่างนึงคือเราก็ต้อง คาดหวังแหละว่าจะต้องมีคนจำได้แล้วอยู่ๆเหมือนมีคนมาชี้หน้าบอกว่าเปลี่ยนทรงผมไปไม่มีใครจำได้หรอก ซึ่งแบบโอ้โหมันรู้สึกแบบมันก็มีความแบบเจ็บแปลบอยู่เหมือนกันนะว่าเอ้าทำไมอ่ะคือเราไม่มีความสามารถอย่างอื่นใดๆให้จดจำเลยเหรอนอกจากทรงผมคือถ้าพูดถึงเราปั๊บคนจำได้แต่ทรงผมเหรอคนไม่ได้จำผลงานเราได้เลยเหรอหรือทักษะอะไรอย่างอื่นอ่ะเฮ้ยคนจำไม่ได้จริงๆเหรอแบบเนี้ยคือในช่วงแรกที่ตัดเดดล็อกออกไปใหม่ๆแล้วก็คนมาทักแบบเนี้ยหลายๆคนอ่ะมันส่งผลต่อสภาพจิตใจเหมือนกันนะครับเหมือนกับมันทำให้ความมั่นใจในตัวเองอ่ะก็ลดลงเหมือนกันนะ self esteem ต่ำลงแบบ พูดยากจังเลยมันเหมือนกับแบบ แทนที่เราจะแบบ มั่นใจเราจะรู้สึกโอเคกับการที่เรามีผมทรงใหม่ที่ไม่ใช่เดดล็อกแต่ว่ามันก็มีบางความรู้สึกที่เราต้องมากังวลว่าเฮ้ยพอตัดผมไปแล้วอ่ะคนจำไม่ได้เอกลักษณ์เราหายปั๊บเฮ้ยเราจะมีงานไหมนะคนจะจำเราได้ไหมคนจะติดต่องานมาไหมนั่นนี่นู่นอ่ะเนี่ยซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคือ ยังไงดีล่ะคือมันก็เข้าใจแหละว่าบางทีคนที่เขาทักอะครับเขาไม่ได้มีเจตนาจะบั่นทอนจิตใจเราแบบนี้เลยเขาพูดตามความรู้สึกของเขาเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดตามความรู้สึกของเขาอ่ะมันส่งผลต่อความรู้สึกของอีกคนนึงเหมือนกันนะ นั่นแหละเลย ก็อยากจะฝากทุกคนแหละครับว่าก็ระวังนิดนึงเวลาที่เราจะ คอมเมนต์อะไรใครนะครับเหมือนกับว่า บางอย่างนะครับที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้แล้วในเรื่องของกายภาพดังนั้นเราก็ควรจะพูดคุยกันในเชิงให้กำลังใจหรือเสริมแรงกันมันก็น่าจะโอเคกว่านะครับอย่างต้นเรื่องที่พูดกันในประเด็นนี้ครับอย่างที่คุยกันไปเนาะว่าเขาบอกว่าคนทำศัลยกรรมอ่ะจะสวยไม่สวยเนี่ยค่อยมาคอมเมนต์กันหลังหน้ายุบตัวเนี้ยอย่าเลยจะเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องคอมเมนต์กันว่าไม่สวยนะครับให้กำลังใจการเสริมแรงกันมันก็น่าจะดีกว่านะครับนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่ได้คิดได้รู้สึกกับตัวเองนะครับอีกเรื่องนึงที่ผมเพิ่งได้เจอมานะครับก็คือว่าวันเนี้ยคือผมตอนแรกเนี่ยผมก็นัดกับคุณโจบองโก้นะครับซึ่งเป็น podcast director ที่ Salmon Podcast นะครับแล้วก็เป็นบรรณาธิการหนังสือสุนทรภู่ไม่ได้เป่าปี่พระอภัยมณีไม่ใช่คนระยองของผมด้วยนะครับคือวันนี้ก็นัดคุยกับคุณโจแหละครับอยากจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการทำ podcast เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นักเรื่องเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนั่นนี่นู่นนะครับก็มีคุณโจเนี่ยแหละครับที่ช่วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาต่างๆตอนแรกวันนี้เนี่ยกะว่าจะไปบ้านคุณโจนะครับแต่พอดีคุณโจบอกว่าเฮ้ยอยากไปไอคอนสยามวันนี้นะครับอยากลอง นั่งรถไฟฟ้าสายสีทองเล่นไอ้ยะเอาจริงรถไฟฟ้าสายสีทองเฮ้ยฟังดูดี ฟังดูดีฟังดูดีเหลือเกินรถไฟฟ้าสายสีทองผมเองก็ยังไม่เคยขึ้นยังไม่เคยเห็นหน้าตารถไฟฟ้าสายสีทองเลยว่าเป็นยังไงรู้แต่ว่ามันเป็นสายสั้นๆที่มันก็ดูมีความเฉพาะกิจประมาณหนึ่งนะครับอ่ะพูดถึงรถไฟฟ้าสายสีทองกันหน่อยนะครับซึ่งเรื่องเจ้ารถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยแหละครับก็เป็นความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งได้เจอได้เพิ่งได้มีประสบการณ์การได้ใช้บริการในวันนี้นะครับคืออย่างถ้าเป็นรถไฟฟ้า BTS นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับของประเทศไทยเนี่ยก็จะมี2สายคือสายสีเขียวเข้มกับสายสีเขียวอ่อนนะครับแล้วสายสีทองเนี่ยก็เพิ่งเพิ่มมาเพิ่งเปิดมาไม่นานเลยนะครับ เป็นสายสั้นๆนะครับจะมี3สถานีก็คือจากสถานีกรุงธนไปที่สถานีเจริญนครแล้วก็สถานีคลองสานนะครับ วันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะไปไอคอนสยามนะครับก็จะต้องนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับออกจากสยามเนี่ยก็ไปลงที่สถานีกรุงธนนะครับแล้วก็จากสถานีกรุงธนเนี่ยแหละครับแล้วก็นั่งต่อไปที่สถานีเจริญนครซึ่งสถานีเจริญนครเนี่ยนะครับอยู่ที่ไอคอนสยามพอดีเลยคือถ้าจะไปไอคอนสยามนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ขับรถไปหรือว่าไปลงที่BTS สถานีสะพานตากสินแล้วก็นั่งเรือไอคอนสยามล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สะดวกขึ้นมากครับนั่งรถไฟฟ้าไปถึงเลยถึงไอคอนสยามเลยลงที่สถานีเจริญนครนะครับแต่ว่าเวลาเราจะใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าเราต้องนั่งไปลงที่สถานีกรุงธนก่อนแล้วเราก็ต้องออกจากสถานีกรุงธนคือว่าอย่างก่อนหน้านี้ครับสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีสายสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนซึ่ง จุดตัดนะครับคือฮับเนี่ยก็คือสถานีสยามถ้าใครจะไปเปลี่ยนสายยังไงก็ต้องมาเปลี่ยนที่สถานีสยามแต่ว่าถ้าจะไปสายสีทองเนี่ยนะครับคือมันไม่สามารถที่จะอยู่ในสถานีแล้วเปลี่ยนได้เลยเราจะต้องเดินสมมุติถ้าเรามีบัตรนะครับต้องติดบัตรออกก่อนนะครับหรือต้องหยอดเหรียญออกจากสถานีกรุงธนก่อนแล้วก็ค่อยติดบัตรเข้าไปที่สถานีกรุงธนสำหรับรถไฟฟ้าสายสีทองเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็นั่งหนึ่งสถานีไปถึงสถานีเจริญนครความเท่ของเจ้ารถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับก็คือว่า พอมันเป็นขบวน เป็นสายสั้นๆนะครับแล้วก็รถเนี่ยมีความเป็นต่างประเทศมากเลยอ่ะคุณเอ๋ยคือ มันทำให้นึกถึงอย่างประเทศสิงคโปร์อะไรเงี้ยอย่างที่มันจะมีเป็นเหมือน ยังไงดีอ่ะมันจะคล้ายๆเป็นแบบ รถรางที่แบบอยู่บนลอยฟ้าอะไรเงี้ยทางสิงคโปร์หรือมาเลเซียอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะครับแต่ความรู้สึกของผมเองเนี่ยให้ความรู้สึกแบบนั้นแล้วพอรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยเป็นสายสั้นๆอ่ะมันนึกถึงโมโนเรลอ่ะแบบที่สิงคโปร์ที่เราจะนั่งออกไปตรงไหนวะไปดูไอ้ เมอร์ไลออนน่ะเมอร์ไลออนที่มันจะมีเมอร์ไลออนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรง ทะเลเทียมที่เขา เอาหาดทรายมาถมมันเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ที่มันจะอยู่ใกล้ๆกับแถบเซนโตซาแถบนั้นน่ะที่มันจะมีให้นั่งโมโนเรลออกไปอ่ะมันให้ feel นั้นเลยอ่ะเพราะว่าเจ้ารถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกับรถไฟฟ้า BTS ปกติที่เราเห็นกันเพราะว่าเจ้ารถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับคือ มีล้อด้วยเป็นล้อยางนะครับแล้วก็ไม่มีคนขับคุณไม่มีคนขับดังนั้นนั่นแปลว่าถ้าเราอยู่ที่หัวขบวนเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นแบบ ทิวทัศน์กว้างขวางนะครับเห็นเลยว่ารถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับล่องตามรางไปทางไหนอะไรยังไงแบบนี้ซึ่งเอ้ยมันก็ได้บรรยากาศดีนะครับ feel ดีไปอีกแบบนึงนะครับก็ เท่ดีเท่ดีนะครับแต่ว่าขอเตือนไว้เลยนะครับว่าถ้าใครจะใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับเกาะให้แน่นนะครับโปรดเกาะห่วงราวหรือเสาตลอดการเดินทางเพราะว่ารถกระตุกจริงจังมากเลยนะครับไม่รู้ว่าอันนี้เป็นปกติไหมหรือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีบางช่วงเนี่ยนะครับรถจะช้าค่อยๆเนิบๆแต่อยู่ๆปั๊บมันก็จะเร่งแบบกระทันหันมันจะกระตุกแบบเนี้ยซึ่งถ้าใครไม่จับนะครับก็อาจจะล้มได้นะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปเนาะต้องออกที่ทางออก3นะครับจากสถานีกรุงธนแล้วก็นั่งไปสถานีหนึ่งนะครับถึงสถานีเจริญนครนะครับก็เป็นไอคอนสยามนะครับซึ่งถ้าถามถึงเรื่องความถี่ ความถี่ของรถไฟฟ้าสายสีทองอ่ะวันนี้ผมเองรู้สึกว่ารอนาน หมายถึงว่ารออยู่ที่สถานีกรุงธนบุรีก่อนที่รถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยรอนานเหมือนกันนะครับแล้วพอรถมาจอดเนี่ยแป๊บนึงประตูเปิดแป๊บนึงปั๊บปิดออกไปเลยนะครับทีนี้ผมก็เลยไปดูว่าเอ้ย ตกลงเวลาเนี่ยมันประมาณกี่นาทีอะไรยังไงที่ต้องรอนะครับเขาบอกว่า โดยปกติแล้วนะครับต้องรอเนี่ยประมาณ 6-8 นาทีนะครับคือแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับอย่างถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับช่วง 6 โมงถึง 7 โมงเนี่ยนะครับรอประมาณ8นาทีขบวนใหม่มา 7 โมงถึง 9 โมงรอ6นาทีถ้าระหว่างกลางวันนะครับ9โมงถึง5โมงเนี่ยรอ8นาที5โมงถึง2ทุ่มช่วง prime time เนี่ยนะครับรอ6นาที2ทุ่มถึง4ทุ่มรอ8นาทีแต่ว่าช่วง4ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยรอไป12นาทีอันนี้คือเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับครึ่งเช้าครับ6โมงถึงเที่ยงเนี่ยรอ8นาทีครับเที่ยงถึง2ทุ่มรอ6นาที2ทุ่มถึง4ทุ่มรอ8นาทีแล้วก็4ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับรอ12นาทีนะครับรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับก็วิ่งตั้งแต่ประมาณ6โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนั่นเองนะครับใครอยากลองนั่งก็ลองไปใช้บริการกันได้นะครับก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับก็ ไปแล้วก็รู้สึกมันเท่ดีมันก็สวยดีนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องที่2ที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับที่เพิ่งได้เรียนรู้ได้รู้จักกันไปในวันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือ วันนี้ครับผมมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมหนึ่ง คือมีรุ่นน้องของผมนะครับที่รู้จักกันชื่อน้องกอเตยนะครับน้องกอเตยเนี่ยนะครับก็ทำโครงการเพื่อการอยู่ดีและตายดีชื่อน่าสนใจนะครับ Peaceful Death นะครับชื่อว่าชุมชนกกรุณาเพื่อการอยู่ดีและตายดีคือก่อนหน้านี้นะครับโครงการนี้เนี่ยก็เป็นแบบออฟไลน์นะครับคือน้องกอเตยเนี่ยก็เป็นกระบวนกรนะครับคือเป็นคนจัดกิจกรรมที่จะไปพูดคุยกับบุคคลต่างๆนะครับก็แนะนำเรื่องการใช้ชีวิตยังไงนะครับให้ดีนะครับแล้วก็การ ใช้ชีวิตยังไงเตรียมตัวยังไงเพื่อที่ว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเราจะได้ไปแบบหมดห่วง นะครับซึ่งอย่างวันนี้เองนะครับก็เป็นวันปฐมนิเทศของกิจกรรมนี้อันนี้เล่าก่อนครับว่ากิจกรรมนี้นะครับก็คือ เขาจะกำหนดกิจกรรมกัน21วันนะครับก็คือทุกเช้าเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคนมาให้โจทย์นะอันนี้อธิบายแบบง่ายๆนะครับเขาจะมาให้โจทย์เกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับแล้ว คนที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็ต้องคอยสังเกตตลอดทั้งวันเลยครับว่าเราไปเจออะไรยังไงบ้างมีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงบ้างที่สอดคล้องกับโจทย์ในแต่ละวัน พอเราเจออะไรแบบนี้แล้วนะครับก็ให้นำสิ่งนั้นครับมาถ่ายทอดต่อในกลุ่ม Facebook ของคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับคือเราก็จะมีกลุ่มเป็นกลุ่มลับนะครับทำขึ้นมาใครเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแต่ละวันเนี่ยพอจบวันก็จะมาเล่าครับว่าจากโจทย์ที่ให้ไปเนี่ยแต่ละคนไปเจออะไรยังไงกันมาบ้างนะครับจะเล่าโดยการเขียนข้อความก็ได้แต่งบทกวีก็ได้อัดคลิปก็ได้ยังไงก็ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เพื่อที่ว่าทั้งวันเนี่ยนะครับเราจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นด้วยและในขณะเดียวกันเราก็ได้ถ่ายทอดให้กับคนอื่นนะครับเพราะอย่างแนวคิดหนึ่งของชุมชนกกรุณาเพื่อการอยู่ดีและตายดีเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่อรับฟังกันและกันทุกคนมีท้องฟ้าของตัวเองนะครับ น่าสนใจนะตรงนี้นะครับเพราะอย่างวันนี้ครับตอนที่ ปฐมนิเทศนะครับก็มีช่วงที่ให้แต่ละคนแนะนำตัวใครเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ทางน้องกอเตยเองก็บอกว่าให้แต่ละคนบอกมาหน่อยซิว่าวันนี้ท้องฟ้าของตัวเองเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยน่าสนใจอะท้องฟ้าของตัวเองเป็นยังไงนั่นแปลว่าเราต้องคิดอยู่กับตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ยวันนี้ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของเราเป็นยังไงนะแล้วเมื่อ เปรียบเทียบกับท้องฟ้ามันเป็นท้องฟ้าที่เป็นยังไงบางคนท้องฟ้าสดใสแจ่มใสบางคนมีแบบ มีความขุ่นมัวบ้างทึมๆบ้างนะครับบางคนมีเมฆบ้างมันก็แล้วแต่นะครับนั่นแปลว่าทุกคนมีท้องฟ้าของตัวเองครับแต่บ่อยครั้งเรามักจะมองข้ามท้องฟ้าของตัวเองเพราะว่าเรายังไม่ค่อยตั้งคำถามเท่าไหร่เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยไม่ค่อยได้คิดถึงจิตใจของตัวเราเองไม่ค่อยได้ถามตัวเองว่าวันนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงบ้างเราพอใจไม่พอใจกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปรอบข้างเรารอบแวดล้อมเราเนี่ยนะครับมันส่งผลยังไงกับจิตใจของเราบ้าง โครงการนี้นะครับก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อที่ว่าให้แต่ละคนได้คิดถึงตัวเอง สำรวจจิตใจตัวเองนะครับมองซิว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างในแต่ละวันอย่างนี้นะครับเขาก็จะทำกันทั้งหมด21วันนะครับเพราะว่าก็มีแนวคิดทฤษฎีหนึ่งบอกครับว่าถ้าเราทำอะไรอย่างต่อเนื่อง21วันนะครับเราจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ จากโครงการนี้นะครับเขาต้องการให้เราอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองสอบถามตัวเองตั้งคำถามกับตัวเองถ้าเราทำครบ21วันเมื่อไหร่แล้วแล้วก็หลังจากวันที่21ก็คือวันที่22เนี่ยนะครับเราก็อาจจะทำสิ่งเนี้ยเป็นนิสัยเราจะตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้นนะครับเราจะคิดถึงตัวเองมากขึ้นในหลายๆประเด็นเมื่อเราคิดถึงตัวเองเราตั้งคำถามเราก็จะรู้จักกับตัวเองมากขึ้นเมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้นปั๊บมันก็อาจจะทำให้เราได้ตกตะกอนอะไรบางอย่างที่เราอาจจะนำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเองได้หรือว่าเราอาจจะถ่ายทอดเพื่อให้คนอื่นเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ วันนี้นะครับก็มีหลักๆ3เรื่องเนาะที่พูดคุยกันไปนะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับการคอมเมนต์เนาะการคอมเมนต์รูปร่างหน้าตากันนะครับเรื่องรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับเมื่อรถไฟฟ้าสายสีทองผ่องอำไพนะครับประชาชนจะเป็นใหญ่ในไอคอนสยามนะครับเดินทางสะดวกเชียวนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เอามาเล่าสู่กันฟังก็เรื่องเกี่ยวกับชุมชนกรุณาเพื่อการอยู่ดีและตายดีนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเองก็จะมาเล่าสู่กันฟังด้วยครับว่าในแต่ละวันเนี่ยผมเจอโจทย์อะไรบ้างแล้วก็เอามาเล่าเอามาถ่ายทอดกันยังไงนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับครั้งต่อไปสวัสดีครับ